สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room กับผมพี่มิก วันนี้ก็จะมากับรายการ Database นะฮะ แต่ว่าจะพิเศษกว่าตอนอื่นๆหน่อยก็คือ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตอนต่อจาก Database ของ Monster จากเกม Evo พูดง่ายๆก็คือเป็น Part ทู นะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยวิดีโอตอนต่อไปน่าจะจบในตอนเดียวหมดเลยนะฮะเพิ่นว่าเคสของ Evo เนี่ยมันพิเศษกว่าหน่อยก็เลยแยกเป็น สอง วิดีโอนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอตอนที่หนึ่งเนี่ยก็แนะนำให้ปิดวิดีโอนี้แล้วออกไปดูก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่รู้เรื่องนะฮะ ส่วนคนที่ดูตอนที่หนึ่งแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณกำลังดูตอนนี้อยู่ ก็เชื่อว่าคุณได้ตัดสินใจแล้วว่าอยากจะรู้ว่าเจ้าพวก monster พวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ในวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมได้บอกว่าทางทีมงานของ Evo เนี่ยได้มาทำ live stream ครั้งสุดท้ายก่อนที่ตัวเกมจะปิด แล้วก็ได้ตอบคำถามถึงเรื่องที่มาของ monster นะครับ แล้วไอ้ลิงก์ live stream นั้นเนี่ยมันก็ถูกลบไป รวมถึงฟอรัมของ Evo เนี่ยที่เคยมีเนื้อเรื่องของ Monster โพสต์ไว้อยู่เนี่ยก็ถูกลบไปแล้วเช่นกัน ดังนั้นเพื่อความชัวร์เนี่ยผมก็เลยสมัครเข้าไปใน Reddit นะครับ เข้าไปกลุ่มของ Evo นะฮะ แล้วก็โพสต์เนื้อเรื่องทั้งหมดที่ผมจำได้ลงไปเพื่อที่เกิดว่ามันมีส่วนไหนที่ผิดพลาดเนี่ยให้คนในกลุ่มช่วยแก้ไขนะแล้วที่ประหลาดใจเลยก็คือหนึ่งในคนที่มาตอบเนี่ยคือคุณแมตต์โควิลซึ่งเป็น Lead Writer เนื้อเรื่องของเกม Evo นั่นเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณแมตต์โควิลก็บอกว่าให้ไปอ่านโพสต์ในฟอรัมสิจำได้ว่าเคยโพสต์เนื้อเรื่องไว้แล้วนะ แล้วผมก็บอกเขาว่ามันปิดไปแล้วนะฮะ คือคุณแมตต์โควิลเนี่ยหลังจากโปรเจกต์นี้เขาก็ move on ไปทำอย่างอื่นต่อนะฮะเขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่าฟอรัมของ Evo เนี่ยมันโดนลบไปแล้วนั่นเอง ตอนที่ผมสืบเนื้อเรื่องอยู่ตอนแรกเนี่ยผมก็เจอเอ่อ Twitter ของคุณแมตต์โควิลเนี่ยแหละฮะ ตอนแรกก็คิดว่าจะทักแชทเข้าไปถามนะแต่ก็เกรงใจก็เลยมาโพสต์ในกลุ่มดีกว่า สรุปคุณแมตต์โควิลก็อยู่ในกลุ่มเหมือนกันนะก็เลยโชคดีไป ก็ต้องขอขอบคุณคุณแมตต์โควิลนะครับที่เขียนเนื้อเรื่องดีๆให้กับเกมที่ผมชอบมากเกมหนึ่งเลยนะฮะสำหรับ Evo เนี่ย ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าไอ้ monster พวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ มา recap กันหน่อยดีกว่าในวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงไอ้ เอช เอ็น เอ ของ monster ที่ในรหัสพันธุกรรมของพวกมันเนี่ยมี pattern ของสมการที่เรียกว่า Patterson Equation อยู่ จริงๆ แล้วชื่อเต็มของมันเนี่ยต้องเป็น Patterson Field Equation นะฮะผมพิมพ์ตกไปตัวหนึ่งในบทก็เลยอ่านไม่ครบ ดังนั้นก็ขอเรียก Patterson เหมือนเดิมแล้วกันสั้นดี เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าไอ้สมการ Patterson เนี่ยมันมีสมการยังไงกันแน่สำหรับข้อมูลของสมการนี้เนี่ยในเกมเนี่ยมีการพูดถึงแค่ผ่านๆเท่านั้น ดังนั้นเราจะไม่รู้รายละเอียดทั้งหมด แต่ว่าเรารู้ตัวของสมการนั่นเอง โดยตัวของสมการนั้นคือ delta K หารด้วย ไอ ที หรือคาลูซ่าหารด้วยเวลาสมมุติ โดยคาลูซ่านั้นเป็นหน่วยของกำลังที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในมิติ ดังนั้นถ้าเกิดในสมการเนี่ยยิ่งมีค่าคาลูซ่ามากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในมิติมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็สมการทั้งหมดนี้เป็นสมการที่สมมุติขึ้นในเกมนะฮะ ไม่ต้องไป Google หาที่ไหนนะครับ ซึ่งด้วยสมการนี้เองเราก็สามารถรู้ได้ว่าเทคโนโลยีที่ advance ที่มนุษย์สามารถสร้างได้หลาย ๆ รูปแบบเนี่ยมันได้มาจากการบิดเบือนมิติหรือ Dimension นะครับเพื่อให้เกิดผลที่ต้องการขึ้น บิดเบือนมิตินะครับเป็นคำที่อยากให้ทุกคนจำไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงมันต่อ ทีนี้เราไปพูดถึง เอช เอ็น เอ ของ Monster กันดีกว่า อย่างที่เราพูดในวิดีโอที่แล้วเนี่ยรหัสพันธุกรรมของ Monster เนี่ยที่หลายคนพยายามที่จะแก้รหัสมันเนี่ยสรุปแล้วคนที่สามารถแก้ได้ก็มีชื่อว่าดรคาร่ากาพัวเธอคนนี้เนี่ยได้ใช้สมการของแพทเทอร์สันที่ว่ามาไขความลับของรหัสพันธุกรรมของ Monster และเพื่อพิสูจน์สมมุติฐานของเธอเนี่ยเธอก็เลยฉีด เอช เอ็น เอ ที่เธอแก้รหัสได้แล้วเนี่ยเข้าไปในร่างกายของเธอ และเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเธอก็เลยฉีดเข้าไปในปริมาณที่น้อยมากๆ ที่เธอมั่นใจว่าระบบภูมิต้านทานของเธอเนี่ยจะสามารถสู้กับมันได้ แต่ว่าก็ผิดคาดเพราะว่า เอช เอ็น เอ ของ monster นั้นมีความก้าวร้าวพอๆกับตัวของพวก monster เลย และมันก็ค่อยๆ เปลี่ยนร่างกายของเธอให้กลายเป็นพวกเดียวกับ monster ไปซะอย่างนั้น แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เธอเนี่ยได้รับความสามารถของ monster มาด้วยเช่นกัน แล้วเธอก็มาเข้าร่วมต่อสู้กับเหล่า monster บนดาวเคราะห์เชียร์ ซึ่งตัวละครคาร่านั้นเป็นตัวละคร support ที่ได้รับการอัปเดตมาท้ายสุดก่อนที่เกม Evo นั้นจะปิดตัวลง ซึ่งความสามารถของเธอเนี่ยก็เป็นความสามารถของ monster ในเกมทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Banshee Mine ลูกบอลสายฟ้าที่เธอได้มาจากคาเคน พลังในการ teleport ซึ่งก็ได้มาจากตัวของเรส เธอสามารถใช้แขนของโกไลแอดในการยิงลำแสงที่จะช่วยลบค่าเกราะของ monster ให้เป็นศูนย์ทันที ถ้าเกิดเธอใช้ลำแสงนี้ค้างไว้เนี่ย hunter คนอื่นสามารถโจมตีเข้าไปที่เลือดของ monster โดยตรงได้เลย แต่ว่าพอเธอหยุดปุ๊บเกราะมันก็จะกลับมาอีกครั้ง แต่ว่าจากความสามารถทั้งหมดนี้มันก็มีผลข้างเคียงเช่นกัน ที่เราสามารถรู้ได้จากประโยคพูดในเกมของเหล่า hunter ที่คุยกันนั่นเอง
Kala, does the glowing Kraken eye thing let you see any better?
No. In fact, I'm blind in it. Whatever it sees, or whoever's seeing through it, they don't share anything with me.
จากบทสนทนาระหว่าง hunter ที่เราได้ฟังเนี่ย เราก็จะรู้ว่าตาของคาร่าข้างหนึ่งนั้น ที่เป็นตาของ monster เนี่ย เธอนั้นไม่สามารถมองผ่านตาดวงนี้ได้ แต่ว่าเธอรู้ว่าบางอย่างเนี่ยกำลังมองผ่านตาดวงนี้อยู่ แต่ว่าไม่ว่ามันจะเป็นใครหรืออะไร มันไม่ได้แบ่งสิ่งที่มันเห็นให้กับเธอ ตัวของคาร่านั้นมักจะพูดอะไรแปลกๆออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว
That lady's crazy, Jim.
Carla? I don't know. I thought so. Maybe not. Maybe she's braver than all of us.
Yeah. Yeah, you say that because you don't bunk under her. She talks in her sleep.
<laughs> You ought to be used to girls talking in their sleep, eh?
Man, I'm not joking. You need to hear this stuff. I don't think it's her talking.
What?
It's like mathematical formulas and shit. And chanting. And sometimes, I shit you not, it's an old man's voice. A different voice.
Uh, nothing good. I'll talk to Cabot.
You better hurry. Whatever's happening to her is getting worse.
และในเกมเนี่ยถ้าเกิด Hunter เนี่ยถูกโจมตีจนพลังชีวิตหมด พวกเขาก็จะล้มลงไปกับพื้น แล้วก็ต้องรอให้เพื่อนช่วย แต่ว่าสำหรับคาร่าเนี่ยเวลาเธอล้มลงไปนั้น เธอจะพูดสิ่งที่ค่อนข้างแปลกออกมาเลยทีเดียว
All that lives dies.
หนึ่งในประโยคที่เธอจะพูดออกมาก็คือ all that lives dies นั่นหมายความว่าทุกสิ่งที่มีชีวิตล้วนต้องตาย ถ้าฟังอันนี้แล้วเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้าเธออาจจะพูดเพราะว่าเธอกำลังจะตายก็ได้ อาจจะกำลังปลงชีวิตอยู่ว่าเออกูจะตายแล้วทุกสิ่งที่มีชีวิตล้วนต้องตายแล้วก็ปึ้งแล้วก็เข้านิพพานไปนะฮะ ซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันตอนแรก จนกระทั่งผมได้ไปพบข้อมูลอีกอย่างมา ในเกม Evo Stage สอง นั้นซึ่งเป็นตอนที่เปิดให้เล่นฟรีเนี่ยได้มีการอัปเดตสกิลใหม่ให้กับ Red เป็นสกิล Passive ที่มีชื่อว่า Isolation ถ้าเกิด Hunter คนไหนเนี่ยอยู่ห่างจากทีมมากเกินไป พวกเขาก็จะได้รับ debuff ที่เรียกว่า Isolation ซึ่งถ้า Red ไปโจมตีคนที่มีผลเหล่านี้ ก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้น สำหรับ Hunter ที่ได้รับผลของ Isolation เนี่ยที่หน้าจอของพวกเขาจะมีขอบสีน้ำเงินเหมือนกับหมอกมาปกไว้เพื่อให้รู้ว่าเอ่อติด Passive นี้อยู่ แต่นอกจากไอ้สีนี้แล้วเนี่ยพวกเขายังได้ยินเสียงกระซิบอีกด้วย ซึ่งเสียงกระซิบเหล่านี้เนี่ยก็เป็นภาษาที่มนุษย์เนี่ยสามารถเข้าใจได้ แล้วก็มีอยู่หลายประโยคด้วยกัน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองฟังกันนะครับ ซึ่งเสียงกระซิบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบาดังนั้นก็เลยต้องเพิ่มเสียงขึ้นมานะฮะ ดังนั้นเสียงปืนเนี่ยมันอาจจะดังมากๆเลย คือมันเป็นเสียงของเอฟเฟกต์ในเกมนะฮะ มันปิด ถ้าเกิดปิดเสียงปืนเนี่ยเสียงกระซิบก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดใครใส่หูฟังอยู่เนี่ยก็ลองเพิ่มเสียงลดเสียงตามความเหมาะสมดูแล้วกันนะครับ อาจจะฟังยากหน่อย แต่ถ้าเกิดฟังดีๆเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งที่ได้ยินชัดเจนเลยก็คือคำว่าตายนั่นเองนะฮะ ประโยคที่ทาง community เนี่ยลองฟังแล้วเอามารวบรวมกันเนี่ยก็จะมีทั้งตาย you will all die you will lose แล้วเดาดีครับว่าประโยคสุดท้ายที่ได้ยินเนี่ยคือประโยคว่าอะไร ใช่แล้วครับ มันคือ all that lives dies นั่นหมายความว่าตอนที่คาร่าอยู่ในสถานะที่ล้มเนี่ย สิ่งที่เธอพูดออกมาเนี่ย บางอันก็ไม่ใช่คำพูดของเธอ แต่ว่าเป็นคำพูดของ monster และนอกจากประโยคนี้แล้วเนี่ย คาร่ายังมีอีกประโยคนึงเลยที่เป็นกุญแจสำคัญที่บอกเลยว่าไอ้ monster พวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ซึ่งได้แก่ประโยคนี้
We will nucleate a true vacuum! This abnormality will be erased! This is a false vacuum! We are the catalyst for conversion!
พวกเราจะสร้างความว่างเปล่าที่แท้จริงขึ้นมา ความผิดปกตินี้จะต้องถูกลบ ที่นี่คือความว่างเปล่าจอมปลอม พวกเราคือตัวตนแห่งการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ monster พูดผ่านคาร่านั้น คือเป้าหมายที่แท้จริงของพวกมัน ยังจำสมการแพทเทอร์สันได้หรือเปล่าที่เป็นสมการพูดถึงการบิดเบือนมิติของมนุษย์ที่ใช้ในการสร้างเทคโนโลยีต่างๆ เนื้อเรื่องที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยก่อนที่เกมจะปิด ต้นกำเนิดที่แท้จริงของ monster นั้นก็คือพวกมันเป็นตัวตนที่อยู่คนละมิติกับมนุษย์ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตัวตนในมิตินี้เนี่ยตอนแรกนั้นพวกมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ว่าเมื่อมนุษย์เริ่มใช้สมการแพทเทอร์สันในการสร้างเทคโนโลยี บิดเบือนมิติในมิติของมนุษย์เอง พวกเขาไม่รู้เลยว่ามันได้สร้างผลกระทบกับอีกมิติที่ตัวตนนี้อาศัยอยู่ ซึ่งในมิตินี้นั้นคิดว่าน่าจะมีแต่ความว่างเปล่าเท่านั้น แต่พอเริ่มมีการบิดเบือนของมิติ มันทำให้เกิดความผิดปกติขึ้น นั่นก็คือ abnormality ที่อยู่ในประโยคของ monster เป้าหมายสุดท้ายของพวกมันก็คือการทำลายล้างมนุษย์ให้สิ้นซาก เพื่อที่จะได้ไม่มีใครมาใช้ไอ้เทคโนโลยีแพทเทอร์สันที่จะรบกวนมิติของพวกมันอีก ซึ่งมิติของพวกมันนั้นก็มีเพียงความว่างเปล่าเท่านั้น ดังนั้นมิติของมนุษย์เนี่ยพวก monster จึงเห็นว่าเป็นมิติจอมปลอมที่กำลังสร้างความผิดปกติแล้วก็รบกวนมิติของพวกมัน ถ้าพวกมันสามารถทำลายมนุษย์ให้สิ้นซากได้เนี่ยมิติของพวกมันก็จะกลับไปเงียบสงบเหมือนเดิม และนี่ก็คือต้นกำเนิดที่แท้จริงของเหล่า monster ในเกม Evolve ต้องบอกเลยว่าตอนที่ผมค่อยๆสืบข้อมูลตอนที่ยังไม่มีการเผยคำตอบออกมานะ ตอนที่ค่อยๆเอาหลักฐานมาประติดประต่อกันเนี่ยโอ้โหแบบว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะผมผมแบบเฮ้ยแล้วไงต่อวะแล้วไงต่อวะอะไรเงี้ยเออสุดท้ายตัวเกมมันก็ปิดไปก่อนที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะถึงจุดไคลแม็กซ์แต่ก็ยังดีที่ผู้พัฒนาเนี่ยเฉลยคำตอบออกมาในตอนจบนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเออ หงุดหงิดกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วคำตอบมันคืออะไรนะฮะ ต้องบอกว่าเขียนเนื้อเรื่องออกมาได้สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับ Evolve เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนเนื้อเรื่องออกมาโท่งๆเลยนะครับเขาจะมีแบบว่าแอบเนื้อเรื่องไว้ในบทสนทนาของคนนู้นคนนี้คนนั้นนะฮะ แล้วเราก็ต้องเอามาปะติดปะต่อกันเอาเองนะครับ เออก็ต้องก็เสียดายจริงๆแหละเกมเนี้ยเพราะว่า Evolve เนี่ยเป็นเกมที่ผมชอบมากๆเลยเกมหนึ่งเป็นอันดับต้นๆเลยอะเล่นแบบ เล่นไปเยอะมากเลยตอนที่มันออกมาผม max level เต็มเกือบทุกตัวแล้วมีแค่พวกตัวใหม่ที่ผมไม่ได้ซื้อเนี่ยที่เวลยังไม่ตัน แต่ว่าก็โชคดีนะที่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังมีคนเล่นอยู่ครับ เพราะว่ามันจะมีกลุ่ม Discord ของเอ่อคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเขาก็ยังตั้งกลุ่มแล้วก็สร้างห้องเล่น Evo กันอยู่นะฮะก็ยังดีนะครับในไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าถ้าเกิดใครมีกลุ่มเนี่ยก็ลองโพสต์ลิงก์ไว้หน่อยก็ได้ผมอาจจะเข้าไปสืบดูหน่อยเพราะว่าเล่นกับฝรั่งเนี่ยบางทีก็คุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนกัน จริงๆผมว่าหัวข้อที่น่าสนใจอีกอย่างเนี่ยก็คือประวัติของตัวเกมเองนะฮะว่าทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันถึงปิดตัวไปนะครับอาจจะเป็นรายการใหม่ที่น่าสนใจเลยนะฮะแบบว่าในช่อง The Game Room ถ้าใครจำได้เราเคยทำวิดีโอต้นกำเนิดเกมแล้วนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยมันเกิดมายังไงยังไงเราน่าจะทำจุดจบเกมบ้างนะครับว่าเกมนี้เนี่ยทำไมมันถึงปิดไปนะฮะผมคิดว่าน่าสนใจดีเหมือนกันสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับผมชื่อพี่มิกฮะ ขอบคุณมากๆที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณมากครับ